สวัสดีครับ ผม Cloudy Guy จาก Vanilla Village ครับ
อยากทราบถึงความหมายของ Cloudy Guy หน่อยค่ะ
Cloudy Guy คือผมชื่อเมฆครับแล้วก็
อือฮึ
เลยเอา มาทำเป็นภาษาอังกฤษว่า Cloudy Guy
อื ม
คือมาจากที่เพื่อนล้อว่าผมชอบแต่งเพลงแบบลูกกวาดลูกกวาดครับเขาเลยเรียกผม Candy Guy แต่ผมไม่ชอบครับก็เลยเอามาเปลี่ยนเป็น Cloudy Guy
อ๋อ
ครับ
แล้วมาร่วมงานกับทางค่ายได้ยังไงอะคะ
ก็จริงๆรู้จักกัน มาจากคือเมื่อก่อนจะมีห้องซ้อมข้างหน้าครับแล้วก็พี่กราฟที่เป็นเจ้าของค่ายครับก็ มาเปิดแล้วผมก็เหมือนแวะมา
อืม
ดู แวะมาแล้วก็ครับ
แล้ว ค่ะแล้วในซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลที่เท่าไรแล้วคะ
ซิงเกิลที่2ครับ
อืมมีชื่อว่าอะไรคะแล้วเนื้อหาเนี่ยเป็นแบบไหน
คงไม่ตายหรอกครับ
อือฮึ
จริงๆมันเกิดจากที่ผมแต่งให้แบบว่า เพื่อนคนหนึ่งที่เป็นโรคซึมเศร้าครับ เขาก็เหมือนคนจะไม่ค่อยเข้าใจเขาเวลาแบบว่า เวลา เหมือนเขารู้สึก down depressed อย่างงี้ก็คนจะคิดว่านิดเดียวเองมันไม่เห็นบาดแผลเหมือนกับแบบว่าแผลทั่วไปที่เกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างงี้มันอยู่ในข้างในอะครับ
แล้วอย่างงี้ในส่วนของสไตล์ดนตรีอะค่ะเราเป็นแบบไหน
อันนี้จะเป็น R&B ครับ R&B Soul ใช่
มีความแตกต่างกับเพลงแรกไหมคะ
แตกต่างครับเพลงแรกจะ
ในส่วนไหนบ้าง
อย่างแรกก็คือเพลงแรกจะมีความสนุกกว่ามีความ groove กว่า
อืม
อันนี้จะค่อนข้างใช้เขาเรียกว่าเป็น Sound Design มาประกอบเยอะมากครับแล้วก็มีพวกออร์เคสตราอะไรอย่างงี้ ใช่
ต่อไปเราอยากให้เล่าถึงขั้นตอนการทำเพลงนี้ให้เราฟังหน่อยค่ะ
ขั้นตอนการทำเพลงก็คือ
อืม กว่าจะมาเป็นเพลงนี้
ก็จริงๆแล้วเพลงนี้แต่งเอาไว้นานมากแล้วครับแล้วก็ เหมือนผมก็ หยิบมาทำในเพลงที่2ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเริ่มจาก ที่ผมทำ Sound Design ขึ้นมาก่อนครับพวก Orchestration แล้วก็ส่งไปให้คุณป่านที่เป็นโปรดิวเซอร์ ช่วยเขียนกลองเขียน programming ทางด้านแบบว่าเครื่องดนตรีอะไรครับแล้วก็มา arrange ร่วมกัน ใช่แล้วก็มีน้องๆที่เป็น backup มาช่วยแบบว่าช่วยกัน เรียบเรียงอะครับ
อืมค่ะ
ใช่
แล้วส่วนในคอนเซปต์ของ MV เนี่ยเราต้องการแบบสื่อความหมายหรือว่าเล่าเรื่องราวยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วมันเป็นการเล่าเรื่องราวแบบว่า คือเพลงนี้ด้วยความที่มันเป็น โรคซึมเศร้าใช่ไหมครับแล้วคนภายนอกก็อาจจะเข้าใจว่า โรคซึมเศร้าเนี่ย มันดูเหมือนแบบว่า มีความ มันมองไม่เห็นว่า จริงๆแล้วตอนเขาอยู่คนเดียวหรือว่า ตอนที่เขาแบบว่า depressed เป็นไงคนจะส่วนใหญ่จะมองเห็นว่าชีวิตปกติเขาเนี่ย มัน ก็ดีนี่มันไม่ได้แบบว่า ไม่ได้แบบว่ารู้สึกเศร้าอะไรก็เลย เน้นเป็นการถ่ายแบบว่ามี 3 แบบก็คือ Close up แล้วก็ Medium shot แล้วก็ Long shot เหมือนว่า Close up ก็เหมือนเป็นเน้นความสวยงามอะครับเห็นว่าจริงๆเราคนเรามองแบบว่าในกรอบว่ามันสวยงามแล้วเราก็ตัดสิ่งที่ ไม่ได้อยากเห็นออกไป อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างงี้เรามี plan ในเพลงถัดไปไว้บ้างยังคะต่อจากนี้
เพลงถัดไปก็เป็นเพลงสนุกๆครับ
ก็จะเป็นแบบ
ใช่เริ่มสนุกแล้วเราเศร้ามา2 เพลงแล้วครับก็เลยอยากสนุกบ้าง
ฟีลรำวงใช่ไหม
ลองติดตามชมครับ
ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ พอจะได้ฟังเร็วๆนี้ไหม
น่าจะประมาณ 1.5% นะครับ <laughs> กำลังเริ่มทำอยู่ครับ
โอเคค่ะต่อไปให้ฝากช่องทางการติดตามหน่อยค่ะมีช่องทางไหนบ้าง
ครับ ก็มี Facebook ครับ Cloudy Guy Cloudy Guy ครับ Facebook Cloudy Guy ก็ search ใน Facebook ได้เลยครับว่า Cloudy Guy
ค่ะ
ครับแล้วก็ Channel Vanilla Village ครับใน YouTube
อือฮึ
ครับ
โอเคแล้วก็ต่อไปให้ทิ้งท้ายหน่อยค่ะแบบฝากขอเพลงกับแฟนๆชาว Smart Radio
ครับ
โอเคกล้องนี้เลย
ก็ ฝากหน่อยนะครับสำหรับ Cloudy Guy ครับเพลงคงไม่ตายหรอกนะครับ อยากให้ลองฟังดูนะครับ น่าจะหวังว่าจะชอบกันครับขอบคุณมากครับ
เธอว่าฉันนั้นเจ็บเพียงนิด เดียวคงไม่ตายหรอก เป็นเพราะแผล มันไม่ ได้เผยไป ให้เขาได้เจอ เรื่องมันเป็นของ หัวใจ ต่อให้เจ็บปวดแค่ไหน คงจะไม่ทำให้ใครเข้าใจ อยู่ดี ตอนที่ฉันเป็นเด็กเคยล้มลงคนเขาคอยปลอบ พูดว่าแผล ที่มีใกล้หัวใจคงไม่ตาย หรอกนะ นี่มันเป็นเรื่องของใจ เธอฝากบาดแผล ทิ้งไว้ ยังไงต้องมองว่าไกลจากใจ อีกไหม อาจไง นะ เธอจากไป ทิ้งเรื่องวัน นั้นต่าง จากฉัน ยังจดจำแม้นานจนวัน นี้ ก่อนจะหนีจะหายไป ก่อนทนไม่ไหว มันเกือบตาย ทุกนาที ให้รู้ว่าฉัน นั้นรักเธอหมดใจ เพียงแค่ฉันทนเจ็บ อีกนิด เดียวคงไม่ตายหรอก รอให้แผล สักวัน มันหายไปคงต้องใช้เวลา นาน ความเจ็บอาจเลือนลบจาง เบาบางจนทน รับไว้ แต่ว่าร่องรอยจะยัง ติดตรึง อีกนาน อาจไง นะ เธอจากไป ทิ้งเรื่องวันนั้นต่างจากฉัน ยังจดจำแม้นานจนวัน นี้ ก่อนจะหนีจะหายไป ก่อนทนไม่ไหว มันเกือบตาย ทุกนาที ให้รู้ว่าฉัน นั้นรักเธอหมดใจ เธอว่าฉันนั้นเจ็บเพียงนิดเดียว คงไม่ตายหรอก
ขอบคุณครับ